สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าแล้วเกือบหกโมง วันนี้ออกมายกลอบครับ เมื่อคืนไม่ได้ออกมาดูหมึก เพราะว่าออกมาคืนนึงแล้วครับแพ้ว บอยเบ็ดราวก็ไม่มีตัว เดี๋ยวลงเรือไปเอาเรือกันครับเรืออยู่นู่น โอเคครับลงไปเอาเรือกันดีกว่า เดี๋ยวไปยกลอบกันครับ ถึงรอบแล้วครับมาลุ้นรอบลูกแรกกัน ลูกนี้ยกไม่เข้าสองรอบแล้วครับ มาดูกันครับวันนี้จะมีเข้าไหม เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ โอเคครับพอมีตัวเข้าอยู่ ลูกนี้มีฉลามหนึ่งตัวครับปลาเก๋าหนึ่งตัว มาเปล่าแค่รอบกันครับ นี่ครับพี่หลามเข้ารอบ แล้วก็มีปลาเก๋าครับไซส์สวยเลยหนึ่งตัว แล้วก็ปลาสลิดเล็กๆอีกสี่ห้าตัวครับ มาลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าลูกนี้จะมีปลาเข้าอีกไหมนะครับ ลุ้นพร้อมกันเลยครับ เฮ้ลูกนี้แห้ว ลูกที่สองแห้วครับมีปลาเล็กๆสองสามตัว มาลุ้นรอบลูกที่สามกันครับมาดูกันครับลูกนี้จะมีปลาเข้าไหม ลูกที่สองแห้วไปแล้วครับ ไปลุ้นกันครับลูกนี้จะมีปลาไหม มีครับปลาเก๋ากับปลาสลิด ตรงนี้มีปลาเก๋าสองตัวครับนี่ครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับที่เหลือเป็นปลาสลิด กับกระพงปากหมูครับอีคุดสองตัว นี่ครับ ที่เหลือเป็นสลิดหิน มาลุ้นรอบลูกใหม่กันครับ รอบเพิ่งลงน้ำยกครั้งนี้ครั้งที่สองครับครั้งแรก มีแต่ปลาสลิด ครั้งแรกยกตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวไปดูยกครั้งแรกกันนะครับว่ามีปลาอะไรเข้าบ้าง วันนี้ปลาตกไม่กินครับตกอยู่พักใหญ่แล้ว มายกรอบกันครับรอบลูกใหม่ ยกในกลางคืนเลยครับลูกนี้ปล่อยไกล เดี๋ยวไปลุ้นกันครับลูกใหม่จะมีปลาเข้าไหม ลูกนี้รอบแปลงครับ จากโค้งเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับมีปลาอะไรเข้าบ้าง มีแน่ๆครับสลิดเห็นตัวแล้ว สลิดหินบึมเลย มีแต่ปลาสลิดหินครับ ดูรอบแรกเสร็จแล้วครับมาดูรอบที่สองกันเลยยกครั้งที่สองครับรอบลูกใหม่ มาลุ้นกันครับจะมีปลาเข้าไหม ลูกนี้เปลี่ยนทรงนะครับเป็นลูกรอบสี่เหลี่ยม มาลุ้นกันครับ ว่ามีปลาอะไรเข้าบ้าง เห็นแล้วครับมีแน่ๆปลาเก๋าหนึ่งตัว ลูกใหม่ก็มีเข้าครับ มาเอาปลาจากรอบกันครับรอบลูกใหม่ ยกครั้งที่สองแล้ว มีสลิดหินครับสองตัว ปลาเก๋าครับ ปลาเก๋าอีกหนึ่งตัวครับ วิ่งถึงฝั่งแล้วครับ น้ำลงพอดี เดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อนครับ เอฟ ซี อยากเห็นชุดเครื่องกระทดเกียร์ นี่ครับ เครื่อง Honda สิบสาม แรง ทดเกียร์ครับติดไดชาร์จ ชุดนี้ชุดไดชาร์จครับ อันนี้ชุดเกียร์ นี่ครับ เกียร์ก็มีสามเกียร์ครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เกียร์ว่างครับ นี่ครับ มาดูปลารอบวันนี้กันครับ ปลารอบวันนี้ไม่ค่อยเข้า มีปลาเก๋ามาห้าตัวครับ ฉลามหนึ่งตัว แล้วก็สลิดปลาเล็กๆอีกประมาณสักสองโลได้ครับ วันนี้ยังพอได้กับข้าวครับ ของในน้ำ ได้มากบ้างน้อยบ้างเป็นเรื่องปกติครับ เรามองไม่เห็น ช่วงนี้หมึกหมึกหายหมดเลยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นที่น้ำ น้ำไม่ค่อยดีครับ ช่วงนี้ปลาตกก็ไม่ค่อยกิน หมึกก็ไม่ค่อยมีตัว ของธรรมชาติครับยังว่าเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ